สวัสดีตอนสายๆค่ะ เอฟ ซี ที่ฮักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพ้อกันคือเก่าจ้ากับวาสนาพาลุยกับพ่อบ่าวเขต พาพี่น้องรอหาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะจ้า
สวัสดีครับ
จ้า ไปรุ่นไปน้ำกันจ้ะพี่น้องว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ แต่ว่ากับพ่อแล้วล่ะพี่น้องพ่อบ่าวเขตเพิ่นยืนเฝ้าเห็ดอยู่จ้า
จงไข่ไว้หมอเนี่ยพี่น้องมันบ่ใหญ่มันนี่ใหญ่แล้วเนี่ย เป็นแปะหนูหมดงามกับไตเป็นสายอยู่
เป็นเห็ดระโงก อาดหมด
หมดงามไตเป็นสายเลย ก็หน่อยแต่ไหน
ไข่เอิ้มปกไปหันก่อน
บ่เอา
หนาสิตูมแม่เนี่ยก็บ่
เนาะว่ามันสิตุ่มบ่ตุ่มเลย
นี่จ้ะพี่น้อง ตะไคร้กำลังหมุนดินขึ้น เห็ดระโงกเหลือง
ปกไว้ก่อน อืมฮะ
นี่จ้ะ
อันนี้ก็บอลเอา
อืมยังละ
หน่อย เอาหวานนี่เด้เนี่ย <laughs> ค่อยปอกไว้ น้ำบ่ใหญ่เลยจงไว้พี่น้อง
พออีกสามไข่ พี่ด้วยบัน เครื่องเข่าขาเหลือง เอา
ว้ายเห็ดเห็ดนกยุงขาคด
ว้าดพี่น้องเห็ดผึ่งไข่ เห็ดผึ่งไข่กำลังกี่ๆเลยจ้ะ
อืม
อหย่างเขาเตะอหย่าง
เห็ดระโงกเนี่ย
อืม
ตา ให้แม่นให้มันจีเห็ดอันนี้ก็
อืม
จีแม่นฮะ
พี่พี่น้อง เอา ไม่เหี่ยงเขาผู้เดียว
เขียนอันเดียวพี่น้อง ว่าสิพ่ออยู่แต่ไม่เห็น
เห็ดผึ่งพี่น้อง เห็ดผึ่งแดง
โอ้เกิดอัตคัดเลยพี่น้องเลย ลี่
เกิดหลีอยู่ในป่าพี่เลยจ้ะปานนั้นเราก็บ่รอดดอก อีกสองทีพี่น้อง
ขาแฝดได้เลยเดี๋ยวเบิ่งนั่น้
โอ ยเอาขึ้นมาเลย ออกหน่อยเดียว เห็ดผึ้งอันนี้ขาแสบพี่น้อง
เพื่อนอะ
ก็คือนกยูงนะจ๊ะนกยูงในขาสิบ่แสบ
ลูกน้อยเพิ่นบ่ดี
จ้ะ อีกอันนึง
ดอกแดงก็ยังหายากอยู่พี่น้องเอ้ยเงืดไหล เหยียบกับพนัน
เหยียบกับมัน พี่น้อง เห็ดผึ้งแดงจ้ะ
ออกที่ในป่าหกพี่น้องไปขายาวยาวกว่า
คุณเห็น เห็นบ่กีน้อยน้อย
ใช่
เอาแล้ว
ว่าท่านเห็นแล้ว
เห็นนั่นละเปิดไม่ออก
โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตา สายตานะ เอาดอกเงี้ยก่อนบัด
คนอีกเลย โอ้เข้าไปบ่ได้
นี่ดอกเงี้ยอยู่พี่
ผึ้งแดงอีกแล้วพี่น้อง ปวดขาเงี้ย เสียบพร้อมเลยพี่น้องเห็ดผึ้งอันนี้ อยู่ใกล้ๆกันเด้นี่ โอ้
โอ้ยตาเนี่ย มันเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย
เห็ดระโงกพี่น้อง
สามไข่เนี่ย
ไข่ ไข่กำลังเป็นไข่กำลังโผล่
นี่พี่น้องมาอีกสองไข่เถอะบักนี้เลย พูดอ่ะ
ระโงกขาวกำลัง
อันนี้จะไหนเนาะเนี่ยเนาะ
มืออื่นกับอันนี้มืออื่น
เก็บบ่ได้พี่น้องเลย
งัดอยู่ในไม้ ผู้ร่วมเดินทางพี่น้อง สาวเตบ้านหนองโก กับบ่าวเคียน เฮ็ดผึ้งเขาขาลายผึ้งเลือด เป็นไดม่วนมันอืม
ว่าบ่ได้
โอ้ใส่บ่ได้
บ่ได้ อืมหาคนดึงไป
อืม งามพี่น้อง
ไม่เห็น <laughs> นั่นน่ะ
เฮ็ดผึ้ง
มันก็ดำเนาะ ดอกไง เป็นยังไงเนาะดอกไงน่ะโอ้ดีอยู่ โอ้
โอ้ สองดอกเห็นน้ำกันล่ะ
โอ้ติดกันพี่น้องติดกัน
ละโงกเหลืองละโงกขาวแล้ว ผึ้งแดง ปาดมาขาอ้วนเด้อ
โอ้ โอ้ยขาคนนี้
อุ้ย
นั่นลองลองนี่ นี่หอมนี่หอดตัวหน่อย
มัน ว่าปานถือเขาเจ้าเหยียบไว้แท้
โอ้เหี่ยวสับ โอ้เหี่ยวบ่เอา อยู่ในหา
มันตะไคร่อยู่มันได้จุ่มเลยอ่ะเอ้ย
ทำไม
แค่น้อยพกไว้แต่
ไปนี่ไป
อัดพี่น้อง
เขาได้เห็นงอกขาวพี่น้องนะ
ไข่ โอ้ หมูเราไปใส่เปียงมีดอกเดียววันนี้ ปาดพวกพี่น้อง พุ่นน่ะสาวแต่เพิ่นมานแล้วจ้ะเนี่ย
อุ้ยหอยอันนั้นกิน
เลี้ยงอุ้ยหุยเลย โทษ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  เอาอยู่ที่ระโบกมันนั่น
เอาโอ้ได้สองไข่เลย พี่น้องเลย
อืม
สาดมันน้ำเพิ่น
เอาเอา ให้อยู่ให้กิน งามหลายพี่น้องเอ้ย เอาก็เอายากได้บ่ละเบ้าแล้วนั่นน่ะบ่ได้ก็บ่เอาซั่นตัวนาน
โอ้ เนาะ มันดึงบ่ขึ้นน้ำติดหยังบ่ได้บ่
อืม ตีเพก
โอ้ยก่อเพกติดพี่น้อง
โอ้ย
เออเก็บมันลง
โอ้ยว่ามันเหยียบซ้ำติพอ
โอ้ยมันเถา
<laughs> อิหยังเหยียบแล้ว
ที่ขาหักเลย
เขาเหยียบไว้
โอ้บ่ได้บ่ได้พี่น้อง ไอ้ตัวนี้
งามเลยนะปะ
แม่น
มีทางเฮ็ดเพิงคม ผมคุยว่าคมน้อยๆเออนู่นนี่ละมันเสีย
ยังกระสร้างตัวเห็ดละโงก
โอ้เขาจงมาให้อยู่พี่น้อง หักกระโดด
เขาก็หลุด
ง่ายดี <laughs> สองดอกพี่น้องโอ้ยหลีไต่ไต่จ้ะ ถือน้ำเปียกไหล ขาซ้ำเบิด
ปาดพี่น้องเลย เห็ดระโงกแดงสาวแต่หมานอีกแล้ว
มาทายเห็ดผึ้งแดงบาด พี่น้องมาเบิ่งเห็ดผึ้งแดงพี่
เอา
เดี๋ยว นี่อยู่กลางกอหญ้าพี่น้องเอ้ย
ผึ้งแดง
มันเหยียบโอ้จิงกือกินไปเกือบเบิดพี่น้องเลย
นี่เด้มันคือนอนเฝ้าอยู่นี่เด้ มือเหนียวขึ้นมาค้ำคลิปก็สิได้ปล่อยค่ำๆพุ่นละเด้อพี่น้อง ถือเขาเหยียบ
เออสีคล้ายๆนี่
นี่สิเป็นตาอาวุโสแท้
จังหวะเบิ่งไปดีแล้วนะจับมันแข็งๆไปเลย มันสองดอกบ่
ปาดเลยจวดข้างล่าง
โอ้ดีอยู่
งานอยู่สองดอก
สองดอก
เอา
โอ้นกขาเงา
เอา
โอ้ดีอยู่ โทษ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 ตัวพวกงี้เลย ใส่ได้ใส่
เพิ่งเข่าเพิ่งไข่พี่น้อง เพิ่งไข่
มีหอดลูกน้อยปกไปก่อน จำได้บ่เนาะปกดูอะไร
เห็นมาโซแล้ว อืม
โอ้ใส่ได้อยู่
ทหาร
โอ้ได้บ่เนาะเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่งทหาร
เงาเดียวเด้อเนี่ย
โงยตุ้ม
อืม
สาธุ โผล่มาคู่
บอกไปหาเขาเตะ
อืม เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง พี่น้องเห็ดระโงกแดงยกขึ้นเบิ่งดู
แม่นบ่
เพื่อแมน สวยงาม เห็ดระโงกแดง
สวยงามมาก
เห็ดผึ้งไข่ผึ้งเขา อืม
โอ้ ไข่หนึ่งจิ
ไข่เดียว
โอ้ยรีอยู่กี่ก็บ่เห็นแล้วพี่น้อง นี่ไข่หน่อยมันน่ะ
โอ้ปิดไว้ ใส่เบิ่งดู เพิ่งทหารเตะมันเป็นเพิ่งไก่ไก่อืม
นั่น
ได้ อืม เป็นเมียกเมียกเนี่ย เอิ้นเห็ดเผือกไก่หน่อยนี่นี่มันดอกคือจังเห็ดปวกไก่หน่อยแหม
เออ
อืม
ซึ่งมีดอกหน่อยมันใหญ่เลย
อืม อืม
โอ้ยหน่อยฮะ
นี่ละมันยังแซ่บ ยังกินเกือบเบิดแล้วล่ะ เห็ดผึ้งแดงยังคาบูบูบับบับพี่น้องไปเบิ่งดู โอ้ ในหมู่หนึงแล้วตัวนี้
อันนี้
โอ้โถโถ หนึ่งดอกปาดขาเรา
ขางามค่ะ อ้วนตุ๊บปุ้ยคือคนเก็บนี่นะ
เบิ่งแตะเขาเก็บว่าซั่นว่ามื้อนี้เนี่ยมาเก็บเองว่าซั่นว่า
มานค่ะ
หมานคักยังโดนหลายพี่น้องเอ้ยจนเว้าบ่ออกเอาเบิ่งดูมันเป็นจังไสสภาพ
อุ้ยมันเฒ่าแล้ว
โอ้ ยบ่ได้ซ้ำที่ตะเอิ้นมาเอาอย่างดี
เสียดายเอาไปเฮ็ดเสื้อซะ
โอ้ยพอดูดูก็สิมีแห้งดุอยู่เด้
อื้อดอกงามค่ะ
เออดอกบ่ใหญ่เลย
พุ่นอ่ะ
อือ เห็ดก่ออีกเด้ เห็ดก่ออีกดอกนึง โอ้ยเอิ้นกันมาเกิด เอา เห็ดระโงก สาวแต่มันอีกแล้ว
แกมาดมมือหอมบ่
โอ้ย พี่ตูมพี่น้องมองเดียวกัน แต่ลงล่างมีสิทธิ์ได้ ขนาดอยู่หัวมันได้เนี่ย โมแมน โมแมนผักเมกเด้
ปาดเอารถ
งามๆพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงดอกนึงพี่น้อง อ๋อ ดอก สวยงามเบื้องหน้าคนเจ็บบ่พี่น้อง อีกดอกนึงพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ทำแล้วจ้าพากันหาทางอวยกระบาลแล้ว อืมหอยขา
ห้อยขาเขาเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ยอันหนึ่ง ก็จงไว้ให้สองอัน
ไป
โอ้ยเหยียบถือเหยียบพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง
ไก่ไก่ ไก่พี่น้อง
มันก็เหลียตาคนดูพี่น้อง
เป็นอยากให้ได้กิน โดนๆจังมาเลยพี่น้องมาก็มาย่ามเห็ด อึดเด้อมาก็มาช่วงพุ่นเด้อ นักเลงหลาย พ่อใหญ่ข่อยบ่เอาพี่น้องเอ้ย รถมีตะไคร่ บ่เอาสั้นมันเป็นดอกสั้นว่า เห็ดระโงก แล้วก็นี่ไตไก่อีกดอกนึง
สิบกว่า
ลืมหมดว่าไข่เนี่ย
อืมอืม
พ่อเฮ็ดดีใจ
ดอกน้อยๆนี่ว่าเอาตัวนี้
จะเอาปะ
เอาได้ ช่องซูนมันแล้วมันสิเหี่ยว
เนี่ยได้
ไข่หนึ่งพี่น้อง เห็ดระโงกด้วยพี่น้อง พอเห็ดระโงกเนาะคำ ระโงกเหลือง
ไปเดี๋ยวให้เขาเอาไปเดี๋ยว
อืมอืม
ไปก็เอาไปแล้วก็มี ใช่ละตัวนึงเนี่ย ใช่โอ้ <laughs> โอ้ยเกี่ยวบ่เห็นพี่น้องมันหน่อยไร
นี่พี่น้อง อุ้ยจิ้มเลิกแท้
โอ้มันตัวน้อยจัง แต่ก็เอาพี่น้อง
เห็ดระโงกเหลืองเห็ดระโงกขาว
สีขาวไปเนี่ยก็ว่าสีเหลืองเนาะ
อืม อันนั้นเนาะจ้าพี่น้อง ก็มาเบิ่งผลงานของเฮาเนาะจ้ามื้อนี่ สี่คนสี่ตา บ่เต็มจักตา
มาสวย
มากับบ่ายแล้วเนาะจ้าเพิ่นก็โอ้ยยังตะขาคือว่าล่ะ จ้าจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเฮาสิได้พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่ขอบคุณทุกการรับชม กลับบ้านแล้วจ้า สี่คนเฮาลากลับบ้านแล้วจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ